ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม FillLastShot GAMER ตอนนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า One Night at flumpty's 3 เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือจะมาเล่นโหมด Hard โหมดสุดท้ายครับผมนะ แล้วก็จะมาดูว่ามันจะยากมากขนาดไหน เป็นแบบยากแบบยากเลยใช่ไหม อ่าฮะ โอเค โอ้โห เปิดมามันก็มีไข่สีทองเลยเหรอ โว้ว เพลงเปลี่ยนไปเปล่าวะเนี่ย ทำไมหลอดอุณหภูมิมันลดเร็วจังเลย โอเค แต่ละตัวนี่ออกมาเยอะขึ้นไอตัวคานก็เริ่มมาแล้ว เร็วมาก <coughs> เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด นึกว่าแบบไอ้นั่น แบบไอ้ Flumpty ตัวนั้น โอ้โห โอเค โอเค ดูตาย โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาใหม่ เมื่อกี้เราโดนไข่ทองไอ้นี่ลดอุณหภูมิเรา มันทำให้เลยแบบเราตายเร็ว โอเค ไข่สีทองอยู่นี่ เนี่ย ต้องสังเกตให้ดี ไอ้ตัวไข่สีทองนี่มัน เหลี่ยมเยอะมากอะ หนึ่งไม่ว่าจะอยู่ที่กระจก ไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้อีกอะอันเนี้ยเราสามารถดูได้ แต่อย่าพับกล้องลง ก็แค่นั้นไม่งั้นลดอุณหภูมิลงเนี่ย ผมบอกเลย ตัวไข่สีทองบอกเลยว่า อันตรายสุดๆ โอ้โห โอเค ไม่น่าดิ ไข่สีทองมันอยู่ตรงป้ายตรงนั้นด้วย เร็วสิ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เริ่มมาแล้ว โอเค แป๊บหนึ่งเขาก็ไปแล้วล่ะ เดี๋ยวนะไปอ๋อหุ้ย เอ้า ลืมเช็ค What the hell ต้องตั้งหลักใหม่ก่อนเลยคือ เปิดมาทุกตัวนี่ก็มาแล้ว ต้องตั้งหลักใหม่เลย แล้วอย่างต้อง ดูกล้องไหนผมต้องคอยสังเกตไอ้ Flumpty สีทองแล้วล่ะ ชื่อว่า Golden Flumpty ใช่ไหม เนี่ยถ้ามีไข่สีทองคือต้องรีบสลับกล้องตอนนี้เรารู้ตำแหน่งแล้ว เฮ้ยเกือบละเกือบละ เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ ไข่สีทองไข่สีทองอยู่แคมป์2ไอตัวคานก็จะมาเหมือนกันเนี่ย ผมระแวงตรง Golden Flumpty เนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ยหายไปแล้ว โอ้ชิป โอ้โห มีตัวตลกซ้อนอยู่ อะไรวะ อ้ายลืม ตายตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย เอาจริงๆ สิ่งประตู หน้าบ้านผมเอง เดี๋ยวนะ มาอยู่อะไรช่องระบายอากาศเนี่ย ชึบ โอ้ย ปวดขา เริ่มมาอยู่ใกล้เริ่มมาอยู่ใกล้ทั้งที ลุ้นมากว่ามันจะมาไหม โอ้โห แม่ เที่ยงคืนก็มาแล้ว โอ้โห ว่าจะหันขวาไปแฟดสักหน่อยลืม ไปว่ายังไม่มา รอดูสิ โอเคกลับไปที่เดิม โอเคกลับไปแล้ว เฮ้ยไอตัวตลกอย่าเพิ่งมานะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวขวาลืม แอบเนียนเป็นป้ายอยู่เมื่อกี้ โอ้ย ดีที่ตัวตลกไม่กลับไป โอ้ ผมเจอไอซออะไรผมนี่ต้องลุ้นทุกครั้งเลย ว่าไอตัวตลกมันจะมาเกทับด้วยเปล่า ถ้ามันมาพร้อมกันนี่คือ ตายคือตายเลยเนี่ย เอา ฮะ มันเปลี่ยนห้องอย่างนี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะเปิดมาแบตผมเหลือ 48% ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย เอา โอ้ โอ้โห โฟเชอร์มาแล้วด้วย โอเค ตอนนี้ พอจำสเต็ปได้อยู่ Shadow Flumpty มันก็ลมคล้ายๆ Golden อยู่นิดนึง ห้ามพับเหมือนกันแบบเวลาเจอ ปิดดีกว่า ว่าลืมเช็คเดี๋ยว ไม่งั้นเราตาย โอเคตรงกลางหายไป เฮ้ยขวามา ยังไม่หายไป ลืมเช็คอย่าลืมเช็คแคม10เลยเนี่ย ไม่ไหวแล้วปิดไว้ก่อนดีกว่า โอ้ โอเคนานพอแล้ว โอเค โอเคเขากลับไปแล้ว โอ้โล่งใจหน่อย เอ๊ะ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บเปิด cancel โอเคอยู่ฝั่งซ้าย ตรงกลางเริ่มมาแล้ว เอ้ยหายไป เฮ้ย โอเค มันมาอยู่หน้ารูความร้อนนี้แล้วเนี่ย ปิดไว้ดีกว่า ปิดไว้เลย โอ้ยไม่ไหวแล้ว แบตผมเหลือ14แล้วเนี่ย อุ้ย โอเคมันไปแล้วจะได้ไม่เสียแบตมาก แบตเหลือ7เฮ้ยหาย ตัวคานยังไม่มา เฮ้ยมาแล้ว มันโผล่มาสะดุ้งทุกครั้งเลย แบตผมเหลือ3เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย วู้ฮู้ เย้6 โมงแล้ว ทำสำเร็จ โอ้ นึกว่าจะเล่นแบบคืนหนึ่งปุ๊บไปคืนที่สองกับ Flumpty โอ้โหเล่นรวมกันอย่างนี้ โอ้เป็นฉากจบแบบใหม่ ว้าว เห็นแสงพระอาทิตย์นี่คือผมรู้สึกชื่นใจมากเลย สักที
I'll miss you.
อะไรเนี่ย จบ แล้วครับผม ก็จะจบ แม่ไม่อยากเชื่อเลย แค่เปิดมาก็มาหลายตัวแล้ว แต่ผมแปลกกว่านั้นคือ คืนที่ว่าไปเจอพวก Flumpty นี่คือผมผ่านได้ยังไงวะ เป็นผมตายหลายครั้งแล้วนะ สงสัยผมรู้วิธีรับมือแล้วมั้งเนี่ย โอเค ไม่น่ามีอะไรมาก อันนี้จบแล้วใช่ไหม มีอีกป่ะ มีแบบหนึ่งดาวด้วยเหรอ
I'll miss you.
อ้าว มันก็เหมือนเดิมนี่หว่า เดี๋ยว อันนี้มันเหมือนเดิม โอเค โอเคก็จบไปแล้วครับผมนะกับ One Night at flumpty's 3 โหมดสุดท้ายระดับยากก็เล่นไปแล้วครับผมนะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ